มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแล้วค่ะสดๆร้อนๆ เลขเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการประกาศรางวัล ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ หลายคนอาจจะมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงาน สยามนิวได้นำเลขของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ล่าสุดนะคะเลขวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม หกสี่ ชุด สอง จากเจ๊ฟองเบียร์มาแล้วนะคะ โดยเจ๊ฟองเบียร์ได้ทำการไลฟ์โชว์แนวทางค่ะ และนี่คือเลขดังกล่าวนะคะ แต่ว่าทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ